มาพ้อแม่ค้าสายหาบครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายอิหยังแหน่ เบิ่งก่อน
มาซื้อ มาซื้อ
บักสีดา บักม่วง
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ขนมไข่หงส์ ไข่เหี่ย
ไข่หงส์ ไข่หยังก่อแม่
ไข่หงส์
ไข่หงส์กับไข่หยัง
ไข่เหี่ย
มันเป็นจั่งใดไข่เหี่ย
<laughs> นี่ล่ะ รวมกันนี่ล่ะ มี
บ่
ใส่หวานใส่เค็มรวมกัน
บ่ รับประกันความแซ่บ
รับประกันความแซ่บอยู่บิ๊กซีเด้อจ้า มาซื้อซอยแหน่
หาบไปเรื่อยๆ เนาะแม่เนาะ
หาบ หาบ หาบอยู่นำเลาะบิ๊กซีนี่ล่ะ
หนักอยู่บ่นี่
หนักตั๊วเนาะ
มีบ่จังหวะที่เฮาหนักคักๆ ตดดอยออก
บ่ บ่มี <laughs> เพราะว่ามันกั้นอยู่
อันมัดจักบาทข้าวโพด
มัดละ 20
เอาข้าวโพดมัดหนึ่ง
อย่างละ 20 บาท เอา
ครับ แล้วก็ไข่หงส์อันหนึ่ง เอาสองอันนี่ล่ะ คือสิกินบ่เบิดดอก
สามอัน 50 สิลดให้ เอาหยังอีก
เนี่ย
เอาสาม
เอาอันใดอีก เอาข้าวหลามก็ได้ครับผม
50 บาท ลดให้
ครับผม มันหมานเด้อแม่เด้อ
ครับ
พอได้ขายอยู่บ่ล่ะแม่
ก็พอได้ขายไปเรื่อย
ๆ ครับ ส่วนมากสิย่างไปแถวใดเนี่ย
เลาะนำนี่ล่ะ เลาะนำบิ๊กซีนี่ล่ะ
ครับผม บขส. ได้ไปอยู่บ่
บ่
ข้ามทางบ่ได้เนาะ
เออ แม่นอยู่ มันยาก ไปยากมายาก
เอา มันหมานเด้อแม่เด้อ ขายดีๆ เด้อครับ บัดนี้
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
หาบต่อบัดเดี๋ยวนี้
รถสิเข้ามา
เอ้ย ระวังตำรถเขาเด้อแม่
จ้า
<laughs> นะ สู้ชีวิตแม่ค้าสายหาบ